ดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามค่ะ เรามาฝึกสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ เก้าบวกสามนะคะ เราอาจสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า แก้วตามีคุกกี้เก้าชิ้น แม่ให้อีกสามชิ้น แก้วตามีคุกกี้ทั้งหมดกี่ชิ้น ในการสร้างนะคะ จะต้องมีส่วนของโจทย์บอกนะคะ โจทย์บอกว่า แก้วตามีคุกกี้เก้าชิ้น แม่ให้อีกสามชิ้นใช่ไหมคะ และส่วนที่โจทย์ถามก็คือ แก้วตามีคุกกี้ทั้งหมดกี่ชิ้นค่ะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ สิบเจ็ดลบแปด เราอาจสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ใบบัวมีเงินสิบเจ็ดบาท ซื้อยางลบไปแปดบาท ใบบัวเหลือเงินกี่บาท ในส่วนนี้นักเรียนคิดว่า โจทย์บอกอะไรคะ ใบบัวมีเงินสิบเจ็ดบาทใช่ไหมคะ ซื้อยางลบไปแปดบาท และส่วนที่โจทย์ถามก็คือ ใบบัวเหลือเงินกี่บาทใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนอาจสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ มีหลากหลายนะคะนักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่แตกต่างนี้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนของมิตรก็ได้นะคะ แต่ส่วนที่สำคัญในการสร้างก็คือ ต้องมีส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ฝึกทำและดูตัวอย่างจากคลิปแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อนะคะ หนังสือเล่มเดิมค่ะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะ โดยนักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปส่งมานะคะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ